กระปอมกาถามว่าคอลลาเจนชนิดไหนที่สามารถยับยั้งจุดด่างดำบนใบหน้าได้จริงๆไม่มีคอลลาเจนไม่สามารถยับยั้งจุดด่างดำบนใบหน้าประโยชน์ของคอลลาเจนมีเยอะมากผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่ประโยชน์ที่อยู่บนผิวก็คือคอลลาเจนเนี่ยมันทำให้เกิดคำหนึ่งที่เรียกว่า lightening เนื่องจากตัวคอลลาเจนเนี่ยมันโอบอุ้มน้ำได้ดังนั้นคนที่มีคอลลาเจนเพียงพอในอาหารแล้วไปซ่อมแซมตามผิวพรรณต่างๆเนี่ยจะทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วทำให้กระดูจางลงกระดูจางลงหมายความว่า มันไม่ได้หายไปนะครับแล้วมันไม่ได้ลดลงด้วยมันแค่ดูจางลงเฉยๆดังนั้นไม่มีคอลลาเจนชนิดใดที่ลดฝ้ากระได้ดังนั้นถ้าจะลดฝ้ากระหนึ่งใช้ยาสองใช้เมโสสามใช้เลเซอร์สี่อาจจะใช้เป็นพวกแบบเช่นการลอกหน้า หรือลอกผิวหนังออกไปชั้นหนึ่งหรือห้าใช้เป็นครีมแบบที่ผมใช้ก็ได้นะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างนะให้พิมพ์คำว่าครีมทาฝ้านะครับแล้วสอบถามแอดมินได้นะครับปกติครีมทาฝ้าพวกนี้นะครับมันจะมีหลายสูตรแต่สูตรที่ผมใช้เนี่ยเป็นสูตรที่ใช้แล้วสามารถออกแดดได้บ้างไม่ทำให้ผิวหน้าไวต่อแดดนะครับถ้าใครสนใจนะครับมันเป็นโดรนเทคโนโลยีและเดี๋ยวนี้ก็คือปกติเนี่ยครีมทาฝ้าก็คือครีมผสมสารตัวที่ลดเม็ดสีผิวใช่ไหมแต่ว่า anti melasma ครีมที่ผมกับอาจารย์ผมเนี่ยช่วยคิดค้นขึ้นเนี่ยเขามีโดรนเทคโนโลยีในการเอาสารเหล่านี้ครับลงดำดิ่งเข้าไปในผิวได้ลึกขึ้นดังนั้นภายในสามเดือนเนี่ยถ้าเราใช้ครีมทาฝ้าสองตัวคู่กันทั้ง Perfect Skin และก็ตัว Anti Melasma Cream ถ้าเอา Perfect Skin นะบวก Anti Melasma Cream รวมกันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดเม็ดสีผิวแบบเห็นชัดเลยนะว่าจางลงในเจ็ดวันแล้วสามารถใช้ต่อเนื่องแบบนี้ได้เป็นปีเลยมันก็จะลดฝ้ากระลงไปได้ครึ่งหนึ่งนะลดฝ้ากระไปได้ครึ่งหนึ่งใครอยากดูก็ พิมพ์ครีมทาฝ้านะครับสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ